สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับอู่พรชัยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินทัวร์เลย ว่ามีรถ สวยๆงามๆกี่คัน คลิปแรก นะครับคลิปนี้จะพามานับดูก่อนว่ารถที่จอดอยู่หน้าร้านนี่มีรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึก นะครับ ไปกันเลย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
เดี๋ยวเราจะมาดูรถคันแรกกันก่อนเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น ซีรีส์ ฮีโน่ซีรีส์700นะครับ10 ล้อคันนี้ นะครับยังไม่มีลูกค้าเหมือนกัน คันนี้ก็ ฮีโน่โปรเฟีย12 ล้อนะครับ อันนี้ก็หน้าเต็มครับเลทเต็มเลย10 ล้อครับ ซีรีส์700ทางอู่พรชัยนี่ก็รถเยอะนะ ในคลังสต็อกอีก40 คันนะครับทั้ง6 ล้อทั้ง12 ล้อ นะครับแกเอามาสต็อกรอทะเบียนเอาไว้เลย ถ้ามีทะเบียนแล้วออกมาจอดขายนี่ สังเกตดูรถที่มีทะเบียนนะครับที่จอดอยู่พร้อมจบนะครับ ซีรีส์700ครับ12 ล้อ แล้วก็คันนี้สีเขียว เอ๊ะทางอู่พรชัยนี่ชอบสีเขียวนี่เนาะ คันนี้ก็ สีเขียวครับ10 ล้อครับ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลคันนั้นไปได้หรือเปล่าวะล่มผม โอ้เบียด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 ซะหน่อย โอ้ติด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  นี่ครับสีน้ำตาล เดี๋ยวไปดูก่อนเห็นสีน้ำตาลแวบๆคันนี้แคสซีสวย แคสซีสวยนะครับคันนี้ ถุงลมนะครับ ส่วนมากก็ถุงลมคันนู้นเป็นแหนบ ก็แล้วแต่ลูกค้าแต่ส่วนมากราคาถูกก็แท่นเตี้ยครับถุงลม นี่ครับเดิมๆเตี้ยๆเลย พอสตาร์ทเครื่องถุงลมก็จะดันลมขึ้นนะครับแต่คันนี้แคสซีสวยนะ แคสซีสวยนะครับแทบที่จะไม่มีสนิมเลยให้เห็นเลย ดู แคสซีนี่สวยเงาวับเลย สวยจริงๆคันนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังอยากจะได้รถอยู่ก็ เข้าไฟแนนซ์ได้เยอะนะ ไฟแนนซ์แถวนี้เงินติดล้อครับ สาวสวยด้วยเป็นคนจัดไฟแนนซ์ 8-9 แสนเลยทีเดียว เข้าไฟแนนซ์ เราไปดูอีกคันข้างฝั่งนู้น โอ้โหฝนตกนะครับ นี่เพิ่งซาซาลงหน่อยนะ ตกหนักเลย ตอนมาถึงนี่ยังไม่ตก ตอนนี้ก็ถือว่าโอ้โหตกหนักกันเลยทีเดียว นะครับ นี่ก็จะเป็น10 ล้อนะครับ เอ้ย12 ล้อดำ12 ล้อดำนะครับเดี๋ยวผมจะถามดูว่า12 ล้อดำคันนี้เท่าไหร่ ราคาหน้ายื่นนะ เป็นหน้ายื่นบันไดยาว แล้วก็ ตัวนี้มีลูกค้าแล้วนะครับ12 ล้อคันนั้นมีลูกค้าแล้วแล้วก็คันนี้มีลูกค้าแล้ว เทรลเลอร์มีฝาข้างนะครับ
ตรงที่ว่าเราลบคนขึ้นมาก็ลบตรง
แต่ทีเด็ดเลยผมชอบคันนี้นะ แต่
เปิดฝา
อีกแหละมันก็เป็นตอนเดียวปัญหา
เปิดปุ๊บมันลงโจ้เลย
อืม
คันนี้นะครับสวยสไตล์บ้านเราเลย แตกต่างกันเยอะไหมหัวแคบไม่แคบเยอะครับ
มา
<laughs> เนี่ยไม่แคบก็คือบางเลยนะข้างๆเห็นไหม บางเลย
ทำได้เมื่อก่อนผมก็ทำแต่ว่ามันเสียพื้นที่กล้องหลัง
เหมือนหน้ายื่นเลยแต่มัน <laughs> โอ้ไม่มีแคบ
เอาโอ้โห
ใช่มันจะเสียพื้นที่ นี่คือได้กล่อง
กล้องเต็มนี้อยู่ไหม
แต่ตัวนี้มันทำออกได้ด้วย เวลากล้อง
ถึงที่กล้อง
ยังไม่มีลูกค้านะครับคันนี้
ดูได้แล้วแบบ
มีลูกค้าก็มาดูพี่คันนี้เท่าไหร่นะ
ครับ
คันนี้เท่าไหร่นะพี่
อันนี้เปิดไว้1,390,000
1.39 ล้านเครื่องเท่าไหร่
เครื่อง380
E13
E13C แต่หัวไม่มีแคปไง
E13C
ถ้ามีแคปก็อีกราคาหนึ่งเลย
ใช่
3-4
ครับ
remap ได้สูงสุดก็น่าทะลุ4กว่า
แค่นี้ก็พอแล้วนะเหลือแล้ว
สับ ระเบิดเทอร์โบขาด
แต่กินน้ำมันไม่ไหวเลยดิ
<laughs> ใครที่ชอบสายมันอันนี้แท่นเตี้ยนะคันนี้นะใช่ไหม
อันนี้แค่เตี้ย
เอามาใส่กระทะขอบ 22.5 ยาง
ใช่ใช่
2 ยาง2เท่าไหร่
255 70
2570ขอบ 22.5 นะครับ
คือเราอัปเดตมาจาก19ครึ่ง คือ 19ครึ่งมันมองดูแล้วเตี้ยเกินไป
19.5 เตี้ยเกินคานหน้ามันอันตรายเวลามุดเข้าไปในบ่อ
อันนี้คือกำลังเหมาะ
แต่ตัวนี้นะเป็นสไตล์น่าจะดูเผินๆไม่ใช่อู่พรชัยเลยเพราะว่ามันไม่มี body ไงด้านข้าง
ไม่มี
มันไม่มีแผ่นเหล็ก body อ่ะมันจะเป็นแบบ ท้ายเปลือยเอาง่ายๆไปเปลือยเลย
คือลูกค้าเรียกร้องที่ต่อแบบไม่มีบันไดไม่เอาอะไรเลยเอาโล่งๆ
เขาไปรถแมคโครโดยตรงเลย
ได้เลย เป็นรถแมคโครอย่างเดียว
โดยตรงเลย200นี่สบายเลย
เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวก็จะมีสไตล์นี้ออกมาอีก
อ๋อผมว่าสวยไปอีกแบบนะพี่นะ
ครับ
สวยไปอีกแบบนะ น้ำหนักกี่ตันพี่นี่
ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้จะอยู่ประมาณ10 ตัน 800
10 ตัน 800ก็ถือว่าเกินนะถ้า Mark 10 นะ
โอเค
เกินนิดนึง
แต่ผมจะไม่ชั่งนะเดี๋ยวจะไปชั่งให้จริงจริงๆผมตั้งใจควบคุมน้ำหนักอยู่ให้เกณฑ์10 ตันบวกลบนิดๆเพราะว่าจะเอาไว้ขึ้นพวกโกเบโก้ได้
โคบิโก้มัน21ดิ
ตัวใหม่แล้วเหรอ
ใช่21 ตัน 22 ตัน
งั้นต้องเป็นตัวเก่า แล้วตัว
ถ้าโกบิโก้พวก Mark Five พวก Mark Six อ่ะ น่าจะได้ แต่ถ้า หน้าพี่เปิดถูกคันแล้วแหละผมชอบคันนั้นแหละ
คันนู้นสวยมากแต่ว่ามันเป็นไซส์พิเศษ
ยังไงพี่
เป็นช่วงยาวพิเศษไง
อ๋อ
สำหรับพวกรถวิ่งหมูวิ่งไก่อ่ะ
เราล่นได้ไหมถ้าเราจะเอาไปจริงๆอ่ะ
ไม่ได้เลยครับเพราะว่าทะเบียนรถผมมีทะเบียนหมดแล้ว
ลงเล่มไปแล้ว ลงเล่มไปแล้ว
นะ
แต่ในสต็อกก็น่าจะมี ถ้าจะเอา
ถ้าสั่งอะจัดได้ทุกไซส์นะฮะ
<laughs> ถ้าสั่ง
คือสต็อกก็มีเยอะ สต็อก
สวยนะตัวนี้
เคาะไซส์มา
ผมชอบทรงตัวนี้แหละสวย ทีแรกถ้าฝนไม่ตกผมว่าจะเอาไปซิ่งลองดูนะคันนี้นะ ผมว่าจะลองดูว่าถ้าเรามาเปลี่ยนเป็นขอบกระทะ22เนี่ยจาก 19.5 นี่รอบมันจะต่างกันเยอะไหมมันจะอืดรอรอบหรือเปล่า
รอบจะเร็ว ไอ้เรื่องอืดจะไม่อืด
เพราะว่าเรา remap นะ
ล้อเล็กล้อใหญ่มันจะมีผลแค่ตอนออกตัว
ก็นั่นแหละ
ล้อใหญ่เนี่ยเหมือนเราออกตัวเราปล่อยคลัตช์ได้ไม่สุดเหมือนต้องคอยเลียช่วยตลอด
อ๋อไม่
ไม่งั้นเครื่องดับ
งั้นเครื่องดับ เหมือนเราดันเกียร์2ออกตัวอย่างเงี้ย
ถูกต้องถูกต้องอารมณ์เหมือนออกเกียร์ออกตัวเกียร์สอง
แต่ถ้าไปแล้วนี่ริ้วเลย
ใช่ถ้าลอยตัวคือริ้วแน่นอนแต่ตัวเนี้ยคือได้อยู่
ถ้าอืดเนี่ยมันต้องเป็นอืดตอนที่บรรทุกรถไงที่ผมจะลองดูว่าปลายเกียร์แล้วมันจะอืดแค่ไหนแต่แบบ
เพราะปลายเกียร์นี่ลอยเลยนะถ้าเป็นล้อตัวเนี้ย
ไม่ลองเข้าแบบดันเกียร์ถี่ๆดู อย่ายิงยาวก็คือ1 2 3แล้วก็อืดไปลองดูนะ คือลองดูว่ามันจะได้ไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่ารอบมันก้าวกระโดดเราข้ามเกียร์เอาอย่างเงี้ยคล้ายๆกับเราข้ามเกียร์
ครับ
ถ้ามันอื้ออื้ออื้อคือมันไปไม่ได้แต่ถ้ามันค่อยๆดืดไปเนี่ย คือว่าผ่าน
อ่า จะดี
ผมจะลองลักษณะนี้
ถ้าเป็น AO9 ไม่ได้ AO9 นี่
หมด
เพราะว่า AO9 ผมถือว่าเป็นเครื่องเล็กสุดบล็อกเล็กสุดเลยนะ
3 cc
3 ซีซีแรงม้าเยอะแต่ว่าเป็นซีซีบล็อกเล็กสุดเลยคือ 9,000 ซีซีขยับมาเป็น
อ๋อ
P11 11,000 ซีซี E13 นี่เท่ากับ 13,000 ซีซีนะ
โอ้โห เขาเลข13ก็คือ 13,000 ซีซี
วิธีดูเครื่องยนต์น่ะดูซีซีก็คือดูรหัสเลย JO8 ก็คือ 8,000 ซีซี
8โอ้7 7ก็คือ 7,000 ซีซี
ถูกต้อง JO7 คือ 7,000 JO5 คือ 5,000 ตัวเลขตัวนี้คือตัวบ่งบอกถึงเรื่องซีซี
ซีซี ของฮีโน่
หลายคนจะไม่รู้
อีซูซุมันบ่งบอกตรงไหน
ถ้าอีสุไม่ตัวเลขไม่ได้บ่งบอก
ยากเลย เหมือนฮีโน่เนาะ
แต่ฮีโน่จะบ่งบอกตัวเลขเลย
เหมือนแมคโครอ่ะตัวเลขข้างหลังมันจะบ่งบอกน้ำหนักรถน้ำกี่ตันกี่ตันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูทางนี้นะมันจะไม่ครบ คลิป พาไปดูทางนี้ นะครับทางนี้ก็ ที่จริงแล้วเนี่ยผมว่าจะขับลองดูก็มี 7E คันนี้ ผมว่าจะรีวิวให้แต่จะให้พี่เขาเอาไปรีวิวข้างใน นะครับ 7E พี่ถ้าเป็นไปได้เอา 7E ตัวนี้เข้าไปข้างในให้ผมหน่อยนะ
6 ล้อใช่ไหม
ใช่ใช่ผมจะรีวิวให้สักคลิปหนึ่ง นะครับ
ใช่6 ล้อ รถใหญ่ไม่มีแคป
อ๋อ
ตัวแคปมาวันเดียวไปเลย
เนี่ย6 ล้อยาง9ไม่มีแคป ยางพันเลยนะนี่นะ โอ้ทีเด็ดเลย เดี๋ยวไปรีวิวคันนี้ อันนี้ก็เป็นอีกคันนะครับ จะพาดูให้ครบๆเลย เนี่ยผมมาจะรีวิว6 ล้อเนี่ยซีรีส์500ตัวนี้นะครับ 7E จะให้พี่แกโหลดราคาลงให้กับลูกค้านะครับ ถ้าใครอยากจะหารถที่มันสวยๆ สภาพดีๆนะครับ แต่ราคามันอยากจะดันแรงนิดนึง80เท่าไหร่แกตั้งไปตอนนั้นผมจะให้แกโหลดราคาลงมา แต่คุณภาพดีแน่นอนนะครับ กระบะพวก การขึ้นชายเหล็กอะไรเนี่ยเทียบเท่า3 มิตรรับประกัน3 ปีเลยนะ กระบะ เครื่องเกียร์เฟืองท้าย รับประกัน3 เดือนโอ้โห สุดยอด แต่นี่อีกตัว6 ล้อยางพัน ตอนเดียวนะครับไม่มีแคปนะตัวนี้นะ แล้วก็ เทรลเลอร์แต่เน้นเทรลเลอร์ซะเป็นส่วนใหญ่10 ล้อซีรีส์700แล้วก็ ที่เห็นว่างอยู่ก็คือท่านสท.รับไป1 คัน นี่ ช่องว่างตรงนี้ ทำคลิปไปแล้ว อันนี้16 ล้อนะครับ เอ้ย14 ล้อนี่ว่า ไม่มีคานหน้า ลูกค้าอุบลหรือเปล่าคันนี้ ที่บอกว่าลูกค้าอุบลเอา14 ล้อไป นี่นะจอดอยู่ข้างหน้าคันนี้แหละ14 ล้อครับคันนี้ สั่งได้เลย14 ล้อ16 ล้อนะครับ ผมจะกดชัตเตอร์ยังไงวะเนี่ย อันนี้16 ล้อนะครับ อีกคันหนึ่ง แล้วก็10 ล้อ12 ล้อ หน้ายื่น นี่ครับ10 ล้อ แล้วก็แท่นเตี้ย12 ล้อนะครับ หน้ายื่น เอ้ไม่ยื่นนี่หว่า แต่ดูมันยื่นนะมันเตี้ย อ่ะคลิปนี้ก็ เต็มอิ่ม พาทัวร์แบบเต็มๆนะครับด้านรถด้านหน้า
รถทำดินเท่าไหร่เนี่ย สี่ เกี่ยวอะ
สีเขียวล้างสุด
โอ้ เออ โอ้ แล้วนี่รถตรงห้างมันพอเราขึ้นมามัน
เดี๋ยวผมจะถามว่า 12 ล้อดำนี่เท่าไหร่
แทกแรง โอ้
นะครับ
แก้ไม่ได้นะตรงห้าง แก้ให้มันเป็นตรงรถเกี่ยว
เดี๋ยวรอก่อนนะครับคลิปนี้
ตรงห้าง
แก้ได้
อยากจะ
แก้ได้
หลายคนอยากจะได้12 ล้อดำนะครับ
ใช่มันต้องขึ้นมา
ผมจะรอ ถามแก
มันรถเกี่ยวมันต้องขึ้นมา ไม่ต้องให้กระแทกแรง
คุยธุระก่อน
นะ ดังนั้นจะจัดไปเท่าไหร่ เนี่ยโอ้ โหก็ต้องเอาแบบญี่ปุ่นก็ได้เยอะนะ ไม่ได้มีหัวข้าวเลยญี่ปุ่นป่ะ
ตัวนี้มันเป็นช่วงยาวเลย กระบะ
นี่นะครับ
เรามี50ก็
คันนี้
ต้องได้เท่าไหร่
ที่ผมอยากจะถามให้ทุกคน
พวกได้
หลายคน รอฟังคำตอบอยู่นะครับ12 ล้อนะครับโอ้โห ทรงดำนี่ได้เลย ทรงดำนี่สวยนะครับคันนี้ หน้ายื่น ซีรีส์ 7กระบะสวยครับ หน้ายื่นนะครับ
อ๋อ 7 เมตร7 เมตร เออ
ต้องเอาไป
7 เมตรจะเป็นสองคาน สองคานใหญ่แบบนี้แหละ โอเคอะ
เอ๊ะพี่10 ล้อคันนี้เท่าไหร่12 ล้อคันนี้เท่าไหร่ดำ
ดำเหรอ
ครับ
ดำตัวนี้ผมปิดยอดไป1,750,000
1,750,000
ครับ
กระบะรับประกันกี่ปีกระบะ
รับรถวันอาทิตย์ กระบะรับประกันปี
ปีหนึ่ง
ซ้ำ2 ปี
อ๋อกระบะปีหนึ่งแล้วก็ชุดดำ2 ปี โอ้ สุดยอดครับนี่ให้คำตอบแล้วนะครับ ใครอยากได้ก็มาได้เลยถ้าเป็นหน้าธรรมดากับหน้ายื่นอันไหนราคาแรงกว่ากัน
เท่ากัน
เท่ากัน
แล้วแต่เราจะมีรถให้ลูกค้าหรือเปล่าแค่นั้นเอง
<laughs> ครับ
หน้ายื่นส่วนมากเปอร์เซ็นต์จะเป็นรถเสริมคันบอกไว้ก่อนเลย
เปอร์เซ็นต์จะเป็นรถเสริมคันหน้าแต่ถ้าตัวธรรมดาก็เป็น10
ใช่
ล้อมาซะส่วนใหญ่
ใช่10 ล้อส่วนใหญ่เราต้องมาเพิ่มคันหน้าเอา
ถ้าไม่ใช่10 ล้อก็น่าจะเป็น8 ล้อมาใช่ไหมพวกนี้
ใช่ครับ แต่ถามว่าถ้าเอาก็เราก็รับประกันให้เนี่ยถึงเราจะเสริมแต่เราก็รับประกันให้
รับประกันเหมือนเดิม
ใช่
ครับครับ
การันตีเรื่องตัวล้อเลี้ยวอะไรเงี้ย
โอ้โห นะครับจัดไปคันนี้จบไปเท่าไหร่พี่
หกล้อเล็ก
ตอนนี้จบไปเท่าไหร่ที่มีฝาข้าง
คันนี้ใช่ไหม
ครับ
คันนี้1,450,000
เขาไปทำอะไรเขาทำไมใส่ฝาข้างด้วย
เขาวิ่งเครื่องปั่นไฟเล็กวิ่งรถกระเช้าอ่ะตีนตะขาบอ่ะ
ไอ้นี่แหละคล้ายๆ
แล้วก็ไปบรรทุกแมคโครเล็ก
ใครซื้อไปฮะ
บริษัทมิตรแท้อยู่ตรงบางบัวทอง
ที่เป็นเครื่องปั่นไฟไหมทุกคนที่ไปกับ ช่องสามสัญจรน่ะเขาชื่ออะไรนะที่มีเครื่องปั่นไฟ
อันนี้เขาชื่อเฮียสุรชัย
มีฝาข้างแบบนี้ อันนั้นเป็นทีมงานนี่พี่แฟน ทีมงานอะไรวะที่เขาไปกับที่ผมไปรีวิวอยู่หน้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์อะที่ไปกับ ทีมงาน ทีวีสามสัญจรน่ะ นี่มีฝาข้างเตี้ยๆอย่างนี้เลย แล้วมีขาเคนถีบยกล้อด้วย นะครับ ของเฮียอะไรวะ มันติดอยู่ปลายจมูกนี่ เอาใครรู้ก็ตอบมาด้วยนะไปดู16ล้อกันก่อนนะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ